สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ เปิดสถิติของเจ้าเช็คนะครับหลังลงเล่นให้กับซัปโปโรเกมแพ้ซิเวียไปหนึ่งประตูต่อสอง เจ้าฟอร์มการเล่นของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อยนะครับดาวรุ่งดีกินทีมชาติไทยหลังลงสนามช่วยต้นสกัดฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรปรังพ่ายมาชิดะซิเวีย ทีมน้องใหม่ไป หนึ่งสอง นะครับในศึกฟุตบอลเจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นัดที่สี่เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะครับโดยเจ้าเช็คได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะฮะเป็นนัดที่สองติดต่อกันแล้วและเป็นเกมที่สามในฤดูกาลนี้ที่ลงเป็นตัวจริงและอยู่ครบจนจบเกมด้วยแต่ว่าเกมนี้เจ้าตัวยังสะดุดทำให้ผ่านไปสี่นัดมีเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นครับสำหรับทีมซัปโปโรจมอยู่อันดับที่ยี่สิบบ๊วยของตารางคะแนนแบบนี้มีโอกาสเลยล่ะครับที่โค้ชจะโดนไล่ออก สถิติการเล่นของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติในเกมดวลกับมาชิดะซิเวียมีดังนี้นะครับ ลงเล่นเก้าสิบนาทีนะครับจำนวนการยิงทั้งหมดหนึ่งครั้งความแม่นยำในการผ่านบอลสามสิบครั้งจากทั้งหมดสี่สิบครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิงติดบล็อกหนึ่งครั้งสัมผัสบอลทั้งหมดหกสิบสองครั้งการแตะบอลในพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จสามครั้งจากห้าครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายเก้าครั้งความแม่นยำของบอลยาวสามครั้งจากทั้งหมดห้าครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสียบอลสามครั้งเคลียร์บอลหนึ่งครั้งแย่งบอลสำเร็จหนึ่งครั้งจากทั้งหมดหนึ่งครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งรับสามครั้งการเก็บบอลสามครั้งชนะการดวลห้าครั้งแพ้การดวลแปดครั้งชนะการดวลบนพื้นสี่จากสิบครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชนะการดวลกลางอากาศหนึ่งครั้งจากทั้งหมดสามครั้งคิดเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถูกทำฟาวล์ศูนย์ครั้งและไปทำฟาวล์เขาหนึ่งครั้งนะครับ ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าเช็คของเรา ยังมีโอกาสอยู่นิโคลัสมิโคลสันนะครับมีความหวังอยากพาทีมชาติไทยไปลุยฟุตบอลโลก นิโคลัสมิโคลสันแบ็คขวาของโอบีโอเนนเซ่มีความหวังนะครับอยากจะพาทีมชาติไทยไปลุยศึกฟุตบอลโลก หลังจากที่ นักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับได้เดินทางมารายงานตัว กันเกือบครบแล้วนะครับขาดแค่นักเตะที่ค้าแข้งในต่างแดนสี่คนเพื่อเตรียมลุยลงแข่งขันในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนัดที่สามกับนัดที่สี่โดยจะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ยี่สิบเอ็ดและวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนี้ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะครับล่าสุดนิโคลัสมิโคลสันนะครับแบ็คขวาทีมชาติไทยได้ให้สัมภาษณ์ผ่านเพจฟุตบอลไทยโดยพูดถึงบทบาทของตัวเองภายในทีม โอ บี โอเดนเซ่ที่สลับลงเล่นเป็นตัวจริงกับตัวสำรองบ่อยๆพร้อมเปิดเผยนะครับว่าเป้าหมายสำหรับทีมชาติในตอนนี้ก็คือการช่วยให้ทีมชาติไทยไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกให้ได้ ช่วงหลังๆผมเข้าๆออกๆในสิบเอ็ดตัวจริงบ่อยๆแต่ เวลาอยู่ในสนามผมเองก็เต็มที่ผมรู้สึกว่าผมเล่นได้ดีขึ้นซึ่งมันก็มาจากการที่ได้คุยกับโค้ชด้วยสำหรับทีมชาติไทยผมรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ลงเล่นเพราะผมรู้สึกว่าประเทศไทยคือบ้านของผมผมรู้สึกว่าผมเป็นคนไทยไปแล้วและมันก็เป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่และผมหวังว่าจะพาทีมชาติไทยไปเล่นฟุตบอลโลกให้ได้ซึ่งมันก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ด่วนสถานการณ์พลิกอัปเดตจำหน่ายตั๋วเกาหลีใต้พบไทยหลังเจอประเด็นร้อนอิคังอิน ทัพช้างศึกฟีเวอร์หลังจากกลายเป็นประเด็นร้อนจากกรณีอิคังอินมีชื่อติดทีมชาติเกาหลีใต้ชุดพบกับทีมชาติไทยของเราสองแมตช์คัดบอลโลกโซนเอเชียเดือนมีนาคม ซึ่งนั่นกำลังทำให้เกิดกระแสแฟนบอลว่าจะไม่เข้าชมเกมการแข่งขันเกาหลีใต้พบกับทีมชาติไทยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่สนามโซเวลคัพสเตเดียมแต่ถ้าว่าล่าสุดนะครับพลิกสถานการณ์กลับพลิกไปพลิกมากลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้วเมื่อสื่อของเกาหลีใต้รายงานมาว่าหลังจากสหพันธ์ฟุตบอลเกาหลีใต้หรือ เค เอฟ เอ เปิดจำหน่ายตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขันที่จะพบกับทีมชาติไทยที่สนามโซเวลคัพสเตเดียมปรากฏว่าด้วยเพียงเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นตั๋วเข้าชมเกม เกาหลีใต้พบกับทีมชาติไทยขายหมดเกลี้ยงภายในพริบตาโดยยอดจำนวนตั๋วอยู่ที่ หกหมื่น กว่าที่นั่งซึ่งนั่นบ่งบอกว่าการที่ทีมชาติเกาหลีใต้พบกับทีมชาติไทยเป็นที่นิยมสูงในหมู่แฟนบอลเกาหลีใต้กันเลยทีเดียวย้ำอีกครั้งนะครับว่าตั๋วเต็มแล้ว หกหมื่น ใบ ด่วนคุณแม่ฟินบลาวโพสต์สนับสนุนลูกเล่นทีมชาติไทยฮือฮาสะเทือนวงการฟุตบอลไทยอีกครั้งนะครับเมื่อคุณแม่ของฟินบลาวหรือพีรวัตรฟินบลาวประกันหลังเจ้าของส่วนสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรได้โพสต์สนับสนุนลูกชายให้เล่นกับทีมชาติไทยเท่านั้นพีรวัตรฟินบาวนะครับประกันหลังของสโมสรคาซูรูเอฟซีทีมในลีกบุนเดสกาเยอรมันสองประเทศเยอรมัน ถูกเรียกตัวเข้าร่วมทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีภายใต้การนำทัพของหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นยูกิซังยูกิริซาฟสตาฟช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมนี้โดยสำหรับฟินบาวนะครับประกันหลังในวัย สิบหก ปีก็ถือว่าเป็นนักเตะสายเลือดไทยแท้และเป็นเจ้าของส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรปัจจุบันอยู่ในทีมเยาวชนของคาซูรูเอสซี ยู สิบเจ็ด ปีโดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ฟินบาวลงเล่นไป ยี่สิบเอ็ด เกมยิงไป สาม ประตูโดยฟินบาวจะเดินทางมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยทัพช้างศึกชุด ยู ยี่สิบ ปีระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมณแคมป์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คุณแม่นะครับเป็นคนไทย รับรองว่าจวดแน่นอน ด่วนแฟนชาวไทยได้เฮอิชิอิจ่อได้ปีกซ้ายตัวท็อปอิมพอร์ตจากยุโรป เก่งเกินรุ่นมาอายุ ยี่สิบ ปีมีสิทธิ์ถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ หลังจากมีการยืนยันจากลียงอาคาเดมี่ แล้วนะครับว่าทางด้านของเอราวันเกนิยาแข้งเยาวชนตัวเก่งในวัย สิบแปด ปีจากสโมสรโอลิมปิกลียงทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสตัดสินใจเข้าร่วมทีมชาติไทยหลังจากมีการประกาศรายชื่อเรียกตัวจากทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบ ปี โดยสำหรับเอราวันกานิยาแข้งลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสถูกยกให้เป็นแข้งตัวท็อปของรุ่นคนหนึ่งในลีกฝรั่งเศส ซึ่งโอลิมปิกลียงถูกยกให้เป็นหนึ่งในทีมอะคาเดมี่ที่ดีที่สุดของฝรั่งเศส เอราวันกานิยาถูกดันขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของโอลิมปิกลียงอยู่บ่อยๆและที่กันปัจจุบันเขาหนึ่งเล่นให้กับเพียงแค่ทีมชุดยู สิบเก้า ปีเท่านั้นแต่เขาได้รับโอกาสลงสนามกับทีมสำรองโอลิมปิกลียงไปแล้วถึง ห้า เกมการตัดสินเข้าร่วมทีมชาติไทยของเอราวันกานิยาในครั้งนี้เขาอาจจะไม่ได้เล่นกับทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบ ปีเพียงอย่างเดียวเพราะด้วยฝีเท้าที่เก่งเกินรุ่นของเขามีสิทธิ์ที่แฟนบอลชาวไทยจะได้เห็นเอราวันกานิยาถูกดันขึ้นไปเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาซาทาดะอิชิอิเอราวันกานิยานะครับเป็นตั้งแต่ริมเส้นที่มีรูปร่างสูงใหญ่ด้วยความสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรตำแหน่งหลักของเขาก็คือริมเส้นทางฝั่งซ้ายเล่นในทั้งปีกซ้ายและฟูลแบ็กซ้ายแต่ว่าโค้ชมักจะจับเขานะครับไปเล่นริมเส้นทางฝั่งขวาด้วยยืนในตำแหน่งปีกขวาและฟูลแบ็กขวาจุดเด่นของเอราวันกานิยาก็คือมีรูปร่างที่สูงใหญ่แข็งแกร่งไปกับบอลได้ดีและรวดเร็วมีทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมและมีความคล่องตัวที่สูงมากซึ่งหลังจากนี้เอราวันกานิยาจะเข้ามาร่วมซ้อมกับทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบ ปีฉะนั้นหมายความว่าอีกไม่นานเกินรอแล้วครับที่แฟนบอลชาวไทยจะได้เห็นเขาขึ้นไปเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญของทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาซาทาดะอิชิอิอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ สิบหก มีนาคม